นี่ กุ้ง
บ่กินปลาหมึกบ่
ไม่กิน เราจะกินแต่กุ้งครับทุกคน
อืม
คำใหญ่
อืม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 
โอ้ขอโทษ <laughs> คำใหญ่ไปเลย เต็มปากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง
เรยาพาเพลินค่ะทุกคน
วันนี้เราจะพามากินตำแตง
ตำแตงเดือดๆค่ะทุกคนนี่แบบอ่ะให้ผู้ชายเทก่อนค่ะทุกคนดู น้ำลายไหลค่ะทุกคน ทะเลแบบเดือดๆค่ะทุกคนตำแตงแบบเดือดๆใส่ขนมจีนแล้วก็กุ้งแล้วก็ปลาหมึกนะคะทุกคนตำแตงค่ะวันนี้ของเราเป็นตำแตง
แล้วก็มีหมูกรอบมาด้วยครับ
แล้วก็มี หมูกรอบค่ะทุกคน นี่
ใส่ลงไปเลยเนาะ
หมูกรอบใส่ลงไป นี่
โอ้โห
แล้วก็มีขนมจีนของเราค่ะทุกคนนี่ขนมจีนของเราวางไปเลยค่ะทุกคน
นะอันนี้ก็ได้
นี่ แบบเผ็ดๆนัวๆค่ะทุกคน อากาศร้อนๆวันนี้จะไม่ใช้มือนะคะจะใช้ช้อนค่ะทุกคน
ช้อน มาแซ่บๆด้วยกันครับ
มาสุดค่ะทุกคน โอ้ยไม่ได้เอาจานรองมาทุกคน เอาไปตองนี่รอ
จะลองสูตรใหม่ หมูกรอบครับ ทำเองเลย
มา
อืม
ทุกคนสีแบบ ดูสีของเรา เป็นตะเพ็ดขนาด
อืม
ขออนุญาตจิ้มนี่ที่ลองแบบใหม่
อืม
ครับ ได้เลยค่ะทุกคน อันนี้ข้าวเที่ยงแล้วทุกคนนี่ อากาศร้อนๆแล้วก็ หมูส้มตำของเราเหมือนเดิม
ครับ นะ
นี่ ดู
อืม กรอบ
อากาศร้อนๆกินส้มตำนี่มันแซ่บค่ะทุกคนมานะคะ
อืม
มาแซ่บๆนำกัน
มันเข้ากันกับตอนเที่ยงๆเนาะ กับส้มตำนะ
แบบแซ่บๆเลยตำแตงเราวันนี้ อยู่หลังบ้านทุกคนว่าจะข้าวเหนียวมาด้วยแล้วลืมค่ะทุกคน
ก็เลยกินข้าวปุ้นแทน
นี่ <laughs> สดไป เอาช้อนให้ผู้ชายก่อน สดไปเลยวันนี้
มา อืม
กุ้งเราก็มีนะคะทุกคน กินได้ทุกวันก็ส้มตำนี่แหละค่ะทุกคน แซ่บๆ
เดือดเดือดไปเลย สดเดี๋ยวน้องมันนะ
สดเลย ขอชิมหมูกรอบผู้ชายก่อน
มา
ต้องสดค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นตำแตง สีสันในจอนี่เหมือนจะไม่เผ็ดนะคนแต่นอกจอนี่แซ่บสะท้านเลยค่ะ นี่ สดไปเลย
เผ็ดนรกแตก เหงื่อก็แตกเหมือนกันครับตอนนี้ ฮะ
ตำแบบเต็มครกใหญ่ๆค่ะทุกคน ส้มตำนี้ถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อยค่ะทุกคน นี่ ไปโหม่มคำใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน
นี่
ม้วนผักตามลงไป
ฟ้าร้องครับฝนจะตก
ลืมอย่างเดียวลืมข้าวเหนียวค่ะทุกคน ไม่ค่อยได้พูดนะคนเพราะหิวข้าวขออนุญาตกินอย่างเดียวค่ะ <laughs> เดือดจริงๆครกนี้ของเรา
กุ้งครับ
ใครมาช้านี่หมดนะคะทุกคน เพราะว่าอร่อยมาก แซ่บนัวแบบ เปรี้ยวเผ็ดหวานเค็มนัวค่ะทุกคนนำเลย
กินแต่ตำมะละกอ บ่อยก็เบื่อครับมาเปลี่ยนเป็นตำแตงอยู่ นี่หมูกรอบเน้นๆนะครับ
อืม
นั่นคือลองไหมครับกวางหกแกงเก่ง ไหมคำละตัวเลย เอา
เอาเลยค่ะ แซ่บแบบสถานโลก แซ่บสถานโลกไปเลย ไป
นี่
อร่อยมากทุกคน นี่ กุ้ง
บ่กินปลาหมึกบ่
ไม่กินเราจะกินแต่กุ้งครับคุณ คำใหญ่โอ้ขอโทษ <laughs> คำใหญ่ไปเลย เต็มปากเลยค่ะ ทุกคนเลย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ขี้มูกน้อย แซ่บแซ่บแบบขี้มูกน้อยไปเลย มาดูกันนะว่าตำเต็มครกเราจะกินหมดไหม
ใต้ต้นหมากลิ้นจี่ครับ ใต้ต้นลิ้นจี่ เอา
แซ่บแบบน้ำตาแตก
อืม
ไป
แตงอะแตน
เอาปลาหมึกคำละตัวดูสิ ให้ผู้ชายกินปลาหมึกคำละตัวไปเลยทุกคน
คือสิได้กินแต่ปลาหมึกแท้
เพราะว่ากุ้งเราจองค่ะทุกคน กุ้ง
ไป
ไป
ปลาหมึกกับหมูกรอบ คำใหญ่ๆไปเลยครับ
เผ็ดมากทุกคน
นะ
เอาไป นี่ โชว์หน่อย หนึ่งคำ
นี่ โพดโพครับพ่อพี่น้อง
คลิปนี้ก็ไม่ค่อยได้พูดมากทุกคน เพราะว่าเราหิวข้าวค่ะ ข้าวเที่ยงเรา ไป ดู โอ้ย มีอันห้อง ทุกคน
เผ็ดแล้ว
เผ็ดมากเลยค่ะทุกคน เผ็ดมาก เผ็ดจน เผ็ดมากค่ะทุกคน เอาผู้ชายไม่หยุดค่ะทุกคน เผ็ดมากค่ะทุกคน เผ็ดจนแบบน้ำหูน้ำตาจะไหลค่ะทุกคน ไม่หมดแล้วค่ะทุกคน วันนี้เหลือนิดๆหน่อยๆค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากดูคลิปของเราด้วยทุกคน ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ